ผมก็จะมาลองเล่นแบบกระโดดนะฮะใน CM Pack เลยนะ แต่ก่อนอื่นขอปรับไว้ ให้มัน โอเคมาวันนี้นะครับผมนะผมก็จะมาลองเล่น แบบกระโดดนะสกู pakuor สกู pakuor นี่เอง มาเดี๋ยว มือถือมันกดค้างอีกแล้ว โอเคเดี๋ยว คลิปหน้าผมก็จะสอนวิธีการลงแบบก็แล้วกันนะ โอเค ก็ มา ก็เราก็ทำการเริ่มกันเลย Good but can you do it มา น่าจะ ได้แน่นอน F1 ไปด้วย F1 ไปด้วย เออ ดี F1 ไปด้วยนี่แหละ ความรู้สึกดีไม่เอา ไม่เอาเสียว Nice try it I wanna pull โอ้โห เฮ้ย ถ้าผม กาก pakuor นะ เอ้ย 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 โอเค โอเค ยังผ่านอยู่ ยังชิวๆอยู่ If you hold shift you can fall ใช่ If you hold shift you can fall แต่นี่มันคือสกูป อุ pakuor นะนี่ เนี่ย ดูดิ If you hold shift มันก็เขาก็พูดจริงนะ ก็อันนี้มันเป็นสกู pakuor นะฮะ By now you can die if you fall. So here checkpoint. If you fall you come you back to the last checkpoint. Checkpoint หนึ่ง โอเค อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย ทำให้มันเป็นตอนกลางคืน แต่มันก็ยัง checkpoint ไม่ได้นี่หว่า ทำไงดีเนี่ย เอาให้ checkpoint ได้ ก็แล้วกัน เอาให้ checkpoint ได้ก็แล้วกันนะ เออ Quality มันเป็นไรเนี่ย โอ้ อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย เดี๋ยวผมขอตัดไปเลยก็แล้วกันนะ มันเป็นไรอ่ะเนี่ย โอเค ไป โอ้ อ้าว พอผมจะกดออกมันก็เป็นอย่างนี้เฉย ไหนนะ ผมขอหานี่ก่อนนะ โอเค ก็ช่างมัน ก็ช่างมันฮะ มันปรับไม่ตรงเวลา โห อะไรไม่รู้ ปรับไม่ตรงเวลา เฮ้ย ใกล้จะนอนได้แล้ว กดคลิกรัวๆ ทิศเหนือ นี่ทิศใต้ เฮ้ย นอนได้แล้ว เย้ โอเค ปรับเป็นตอนกลางคืนใหม่อะฮะ เดี๋ยวพอเจไป checkpoint แล้ว checkpoint ไม่ได้อีกต้องรอ เสียเวลา ไปเลย Easy โอ้ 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 เฮ้ย เฮ้ย ผมยังรอดอยู่นะ ผมยังรอดอยู่ เฮ้ย easy easy โคตร โคตร easy เลยตรงเนี้ย มาไม่อ่านเอา โอ้ โอ้ โอ้ย แล้วก็ชิบ อ่าฮะ ผมเคยได้ยิน โอ้ ให้ใช้สูตรนี้อยู่ สูตรนี้ช่วยได้เยอะ โอเค checkpoint Checkpoint นะฮะ เออ โอเค เหมือนเดิม ที่ block jump กันเหรอ ตุบ โอเค ตาย เอ้ย ผมกาก obby เอ้ย ไม่ใช่กาก obby ผมกาก parkour parkour ใน Minecraft ทีนี่ผมโคตรกาก ผมเป็นคนที่โคตรกาก parkour ใน Minecraft โอเค ก็มาผม เฮ้ย เดี๋ยวคลิปเวลามันจะครบ 15 นาที no dude no โอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้แล้วได้แล้วต่อไปไม่ โอ้ ความรีบ นี่มันเป็นเหตุจริงๆ เฮ้ย ผมกดผิด โอ้ไม่โดนปุ่ม ไม่โดนปุ่มกระโดด เมื่อกี้ที่ผมกดไม่โดนปุ่มกระโดดอะ เออ อะไรมันจะขนาดนั้น กดไม่โดนปุ่มกระโดด ผมคิดว่านะ เฮ้ย ผมโคตรกาก parkour ใน pojav launcher นี่ผมโคตรกาก กระโดดต่อเนื่องก็ไม่ได้ โอ้ยรำคาญ เดี๋ยวผมคิดว่าผมน่าจะติดตรงนี้จนเช้าเลยแหละ ดู โอ้ผม โอ้อะไรไม่รู้ อึบ อึบโอ้โหคนที่เล่น parkour เก่งๆเนี่ยจะต้องกำหมัดแน่ๆเลย คิดว่า ดูดิ คนที่เล่น parkour เก่งๆกำหมัดเตรียมพร้อมที่จะรอต่อยผมแน่ๆเลย เอ้ยเอ้ยคราวนี้ ผมไม่รีบแล้ว ไม่รีบแล้ว ไม่รีบแล้ว ไม่รีบแล้วอุ้ยโหชิป โอ้ชิป โอ้ชิปมันโหด เองอะดูดิ มันโหดฮึบ yes ในที่สุดบักนี้ก็มาสักที เดินไปแบบ เดินแบบเร็วๆไง เยี่ยม ผมกากนะ อย่าว่าผม ผมก็มีเหตุผลอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อึ๊บ ไปไปไป ไป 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 ไปอุ้ย ไป เฮ้ย กดปุ่ม ไม่โดนปุ่มกระโดดเด็ก จะไปมันไปดูเอ้ย แต่ผมเจอสูตรแล้ว อยู่ตรงนี้ แล้วก็กระโดดไปเลย เออ เออ สูตรนี้ใช้ได้ผล เออ ได้ผลได้ผลฮะ แต่น้องๆอาจจะบอกว่ามันไม่ได้ผล เพราะว่าเมื่อกี้นี่ผมก็ตกตายแล้ว ผมตกตายไปหนึ่งที เออ ไม่ใช่อะไรฮะ ผมกดกระโดด ผมไม่ได้กดกระโดด เฮ้ย กดกระโดดแล้วทำไมมันยังไม่กระโดดอ่ะ คือ โอ้ สงสัยเราต้อง เอา เออ เดี๋ยว สงสัยเราต้องเพิ่มขนาดให้ปุ่มแล้วแหละ เออ เดี๋ยว ไม่เป็นไรฮะ เราตั้งชื่อเอง ลบปุ่ม PRI ออกกับ S เสียเอาปุ่มกระโดดให้มันใหญ่ๆ แล้วก็ Control for Control for pakuor ยังไม่มี ยังไม่มา ยังไม่มา นี่ไง Control for pakuor โอเค ฮ่าฮ่า นี่ไง ไม่เป็นไรฮะ เพื่อการ parkour ได้สะดวกยิ่งขึ้น เราก็ต้องมี อือหือ นี่มันโคตรดี เฮ้ย โคตรดี ทีนี้เนี่ยแหละ เออ ทีนี้เนี่ยแหละ ที่ผมจะได้ไม่ต้องมีปัญหากับการที่ว่าผมกดกระโดด ผมเผลอไปกดตรงอื่นอะเนี่ย ทีนี้เนี่ยแหละ จะได้ไม่มีปัญหา ยังมีปัญหาเหมือนเดิมก็คือกระโดดไปไม่ได้อะ ดับจะไปแบบ เอ้ย มา ทีนี้เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะฮะ เฮ้ย มันแหลก โอ้โห มันแหลก ภาพมันไปแบบพริบตา โอ้โห มันแหลก มันแหลกฮะ เข้าใจด้วย เมื่อกี้เนี่ย อย่าโทษผมนะ ในที่สุดก็ผ่านตรงนี้สักที โอ้ ชิบไป ไปตรงเลย เออ Hey look I can see the spawn from here. มันต้องปรับ อันนี้มันต้องปรับ render chunk ให้มันเยอะ ต้องปรับ render chunk มันประมาณ 5 หรือ 3 ก็ได้นะ เออ ถึงแล้วมันจะเห็นอะ ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวมันครบ 15 นาทีพอดี ครบ 15 นาทีนี่คือผม เดี๋ยวถ้ามันใกล้จะครบ 15 นาที เดี๋ยวมันจะครบ 15 นาทีดูผม เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห บั๊กนี้มือถือมันกดเอง โอ้โห เดี๋ยว ทำไมมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย เฮ้ย ดูดู ดู โอ้โห มือถือ โอ้โห บอกเลย บอกตามตรงเลยว่ามือถือ อันนี้เป็นมือถือ Redmi นะ แถมมือถือนี่มันโคตรกากอะ บางครั้งบางคราว นี่คือมันจะแบบเล่นเองไปเองเหมือนผีกำลังเล่นมือถืออยู่ เออ ไปแบบรีบๆนะฮะ เดี๋ยวมันครบ 15 นาที เฮ้ย เดี๋ยว ไป ต้องรีบไป ต้องรีบไป ต้องรีบไปให้เร็วที่สุด เดี๋ยวมันครบ 15 นาที ครบ 15 นาทีแล้ว แต่ผมก็จะ อุ้ย อุ้ย ไปให้เร็วที่สุด เดี๋ยวมันครบ 15 นาที อึบ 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 เฮ้ย ไปให้เร็วที่สุด เดี๋ยวมันครบ 15 นาทีอีก เฮ้ย เฮ้ย เออ ไป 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 yes เล่นซะเช้าเลย นี่มันปุ่มตอนกลางวันนี่หว่า It's hard to jump or what อะไรของเขา Jump or what if we go down? นี่ไง นี่ไง ช่วงเวลานี้ เออ ใครที่ทุกคนเห็นก็เพราะว่าผมเล่นตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะ เอ้ย มันครบ 15 นาที โอเค ก็มีประมาณนี้ก็แล้วกันนะ เออ ครบ 15 นาทีแล้ว ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะ บ๊าย